สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้อยู่กับรายการบ่นให้ฟังเป็น อี พี ที่ห้าแล้วหรือเปล่าเออผมก็จำไม่ได้นะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเอ่อกว่าจะมาเป็นแต่ละคลิปเนี่ยผมมันต้องผ่านกระบวนการไหนมาบ้างครับก็กว่าจะมาเป็นแต่ละคลิปเนี่ยขั้นแรกเลยเอ่อที่เป็นกระบวนการแรกเลยก็คือคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะทำคลิปอะไรนะครับก็เช่นผมจะทำคลิปเอ่อบ่นให้ฟังเนี่ยเออผมก็จะคิดก่อนหัวหัวข้อมันคืออะไรหัวข้อคือเอ่อสมมติเอ่อที่ผมนี่ไงอันนี้เลยนะครับผมนี่ผมเป็นโรคจิตเออผมก็ตั้งหัวข้อแล้วว่าเออคลิปนี้ผมต้องเกี่ยวพูดเกี่ยวกับที่ทำไมว่าผมเป็นโรคจิตเพราะอะไรนะเออผมก็จะตั้งหัวข้อประมาณนี้เนาะรายได้จาก YouTube วันนี้ผมก็คิดไว้ว่าเออหัวข้อก็คือรายได้จาก YouTube แล้วเราก็พูดขยายความตรงนี้ว่ารายได้มันมาจากไหนมันต้องทำยังไงนะครับมันต้องผ่านกฎเกณฑ์อะไรบ้างไหมนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ส่วนเออพอเราเอ่อคิดคอนเทนต์ได้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการอัดก็คือโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือโปรแกรม Action นะครับคลิปนี้อาจจะตัดละเอียดนิดนึงเพราะว่าผมอยากให้คลิปวิดีโอของผมนั้นมีคุณภาพนะครับก็เอ่อต่อมาก็คือการเอ่อมีโปรแกรมแล้วใช่ไหมเรามีโปรแกรมแล้วเราก็ต้องเอ่อมีสมมติเราจะ cast เกมเราก็ต้องมีเกมเกมนั้นนะครับอ่าแล้วเราก็ทำตามคอนเทนต์ที่เราเอ่อคิดไว้ตอนแรกนะครับเราก็ทำไปทำไปนะผมแล้วก็พอเราทำเสร็จนะครับพอเราทำเสร็จเนี่ยมันก็ต้องมาเข้าสู่การตัดต่อวิดีโอซึ่งการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับมันใช้เวลานานนะที่จริงคือถ้าเอาแบบละเอียดคือตัดเป็นวันเลยนะครับก็เช่นพวกคลิปเอ่อคลิปต่างๆเช่นของช่องดังๆนะผมช่อง คิว ที Oppa ช่อง My Mate Nate อะไรนั่นก็โอ้ตัดนานนะผมตัดเป็นวันเลยตัดเป็นอาทิตย์ก็มีนะผมบางคลิปนะก็ถ้าเราอยากได้รายละเอียดเยอะมันก็จะได้นานนะผมแต่ถ้าเราไม่เน้นรายละเอียดมากนะผมเราแบบตัดแบบเล่นๆอ่าตัดตัดแบบไม่จริงจังตัดแบบไม่ละเอียดเออเราพูดว่าตัดแบบไม่ละเอียดดีกว่าเช่นคลิปของผมส่วนมากก็ที่ผมลงบ่อยๆเนี่ยผมจะไม่ตัดละเอียดเยอะนะครับผมก็จะคัดชนคัดชนแล้วก็เอ่อใส่ intro ใส่ outro แล้วก็ใส่เพลงเท่านั้นแหละเออผมก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะครับผมก็จะเป็น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม
ประมาณนี้ เห็นไหม
PREWERTH อีกแล้วนะผมวันนี้ผม
สังเกตว่าจะมีเพลงนะผมจะมีเพลงแล้วก็เปิดตัวนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีเทคไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมเพราะว่าอ่านี่คือการตัดแบบรวดเร็วนะผมแบบไม่ใส่เทคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ส่วนคลิปที่ใส่เทคแบบตัดละเอียดนิดนึงนะที่ผมเคยใช้มานะที่ที่ที่ผมเคยตัดนะก็จะเป็นคลิปเอ่อเอ่อ Ark Survival เอ่ออันไหนวะมีเอ่อของเอ่อมีอะไรวะมีอะไรบ้างผมก็ลืมเหมือนกันนะครับคือผมทำเยอะนะครับนี่เลยวุ่นวายเกมมิ่งนะครับวุ่นวายเกมมิ่งนี่มันอะไรกันนี่นะครับก็ อันนี้แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ผมตัดค่อนข้างที่จะละเอียดนะผมสารคดีสัตว์โลกท่องป่าอเมซอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะตัดละเอียดนิดนึงนะผมเพราะว่าผมตอนนั้นคือขยันนึกขยันไงเออผมก็เลยตัดละเอียดนิดนึงนะผมก็โอเคเราจะมาดูคลิปแรกที่ผมแบบเออเริ่มขยันเลยนะเริ่มขยันตามคลิปก็คือคลิป Ark Survival นะครับผมนี่มันอะไรกันนี่มาดูกันครับมาดูตั้งแต่แรกนะครับอ่า intro ก็ตามนั้นนะผมก็ลดเสียงได้ตอนนี้ผมให้โอกาสลดเสียงนะผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเลย อ่ะอ่ะอ่ะเอาละนะท่านผู้ชมนะครับเฮียแม่งเปิดมึงมึงใส่อะไรนะเปิดคลิปเหมือนพี่เบ่าบูมเลยโอเคนะครับผมอยู่กับผมพี่วุฒินะครับวันนี้อ่าเห็นไหมครับทุกคนอันนี้คือผมตัดละเอียดนิดนึงนะคืออันนี้ก็ละเอียดอยู่นะแต่เออมันมันก็ละเอียดนั่นแหละเออก็มันจะมีเทคขึ้นมาแล้วก็มีอ่าเป็นคลื่นคลื่นนะครับผมแล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เสียง
ใส่ใส่เนื้อไปใส่เนื้อไปใส่เนื้อ
sound แบบเพลงนะครับผมเสียงเป็นเพลงแล้วก็เป็นแบบจังหวะอะไรต่างๆนะครับก็ลองฟังดูลองลองดูนะผมว่ามันจะละเอียดขนาดไหนนี่เราก็อยู่กับเกม
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปอย่าสนอย่าสนอย่าสนเอาได้แล้วเปิดแล้ว
เกมอะไรวะ ข่วย <laughs> นั่นนั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะผมอันนี้ก็จะตัดละเอียดนิดนึงนะผมก็อันนี้ก็ละเอียดนะนี่
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Player Unknown Battleground นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ้คอปเตอร์คนเดิมนะครับผมเด็กเรียนของเรานั่นเอง
นะประมาณนี้นะผมก็อันนี้คือตัดละเอียดนะก็กว่าจะมาเป็นแต่ละคลิปนี่ก็ตัดนานนะผมอัดหนึ่งวันตัดหนึ่งวันเลยก็ว่าได้นะผมแต่คือผมชอบตัดแบบเออขี้เกียจไง <laughs> ตัดแบบขี้เกียจผมก็เลยลงได้เยอะนะครับโอเค
ดูดิเครื่องบิน
เรามาดูเอ่อตรงนี้ดีกว่านะผมที่ผมตัดเยอะ
โอ้เป็นเฮลิคอปเตอร์สองใบพัด มาเราจะลง
ๆเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แมปเก้ากิโลเมตรนะครับผม
ตอน นี้นะครับผมผมจะใส่เทคนะครับผมจะใส่เทคแล้วก็มีเอฟเฟกต์เทคด้วยนะ
แบบการคำนวณที่ very good มาก
ครับ
มีมีคนลงไหมมีหลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะโหล
มา ไหนวะ
ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผมตัดละเอียดอยู่นะก็ประมาณนี้ส่วนคลิปที่ผมตัดไม่ละเอียดก็จะเป็นคลิปที่เออผมไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยเอ่อเช่นเอ่อ ส่วนคลิปที่ผมตัดไม่ละเอียดนะก็จะมีเกมเอ่อมีอะไรบ้างว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมใช้ผมตัดเยอะนะครับผมตัดเยอะก็ส่วนที่ไม่ละเอียดก็จะเป็นพวกคลิปที่ค่อนข้างที่จะยาวเพราะว่าผมไม่ชอบคลิปที่ยาวนะมันมันขี้เกียจนะมันยาวเกินไปผมก็ขี้เกียจตัดนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วนคลิปที่ผมตัดไม่ละเอียดเท่าไหร่เออผมจำได้แล้วนี่เกม Minecraft นี่นี่นี่เลยนะครับก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่สิบนาทีเป๊ะนะครับ
โอ้เลือดหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่โอ้โหเยอะเกินโอ้โห โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชม
อ่านี่คือไม่ละเอียดมากนะผมก็จะมีเทคนิดหน่อยนะผมคอยดูนะครับ
ทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองครับผมซึ่ง Minecraft ในวันนี้นะผมผมมีแค่หนึ่งชีวิตนะผมแล้วก็ชีวิตของผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกๆที่ผมกินเนื้อนะผมหรือกิน
อ่าเห็นไหมครับจะมีเทคนิดหน่อยนะผมเทคนิดหน่อย
อาหารนั่นเอง
แล้วนอกจากนั้นก็ไม่ไม่มีเทคเลยนะครับคือ ขี้เกียจนั่นแหละเออขี้เกียจขี้เกียจใส่เทคนะครับ
ดีกว่าเพราะว่ามันตีเร็วกว่านะครับโอเคเฮ้ย
ก็จะมีแต่เพลงนะผมซึ่งเพลงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่งั้นก็เพลงเดียวไปเลยเพราะว่าผมขี้เกียจใส่นั่นเอง
นะครับก็ประมาณนั้น
นะผมก็พอเราเอ่อทำกระบวนการตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง render อีกนะผม render คลิปหรือ export คลิปก็ใช้เวลานานพอสมควรนะสมมติคลิปสิบวินาทีเนี่ยเราก็ต้องใช้ประมาณสิบกว่านาทีเลยนะในการ render หรือ export ออกมานั่นเองนะครับก็ต่อมาเราก็ทำปกคลิปนะครับปกคลิปก็กินเวลาไปประมาณสิบนาทีนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นการเอาคลิปมาลงเอ่อของลงในลงในช่องนะก็จะอัปโหลดวิดีโอนะครับก็จะอัปโหลดวิดีโออ่าแล้วก็ใส่เอ่อใส่พวกเอ่ออะไรต่างๆนะผมพวกที่เป็นแบบหลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอ่อมันมันจะแสดงตอนหลังคลิปจบอ่ะเออก็มันจะเป็นแบบมีเอ่อเป็นรูปช่องขึ้นมาแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมานะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็ใส่การ์ดที่อยู่บนขวาบนตอนนี้นะผมก็ลองกดดูได้นะผมก็ต้องใส่อันนี้อีกนะผมแล้วก็ต้องรอตรวจสอบอีกนะผมรอตรวจสอบอีกให้แบบเออคลิปมันตรวจสอบคลิปนะผมว่าติดเหลืองติดอะไรหรือเปล่านะผมก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับกว่าจะมาเป็นแต่ละคลิปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องใช้เวลาการตัดต่อยาวเหมือนกันนานเหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ